สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรดินปลูกไม้อวบน้ำสกุล haworthia กันค่ะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะมี vermiculite หนึ่งลิตรนะคะ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ สองกิโลค่ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนอีก สองกิโล peat moss แบบละเอียดอีก สามลิตรค่ะ แล้วก็เพอร์ไลท์อีก สามลิตร อัตราส่วนนี้ตามใจชอบเลย แต่อุ๋มขอใช้อัตราส่วนนี้เนาะแทนในวันนี้นะคะ ใครอยากได้ดินปลูกแบบนี้ผสมตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าน้องจะมีความละเอียดหรือความหยาบมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวดูตอนคลิปที่อุ๋มกำลังจะผสมให้ดูนะคะ ลืมบอกไปค่ะว่าอุ๋มเติมดินญี่ปุ่นคานุมะไปอีกหนึ่งลิตร อันนี้ตัวนี้จะส่งให้กับลูกค้า น้องเป็นลูกค้าประจำค่ะ ก็เลยผสมเติมไปให้น้องหน่อยค่ะ อันนี้ก็ผสมให้เข้ากันปกติเลยค่ะ พยายามว่าให้ดูว่าพีทมอสเนี่ยจับตัวเริ่มจับไม่ได้จับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมทำให้ละเอียดที่สุดนะคะ หมายถึงว่าให้มันคลุกเคล้ากันได้มากที่สุดค่ะ แบบนี้ค่ะ คือดินปลูก haworthia อุ๋มจะเน้นโป่ง เพราะว่าที่บ้านอุ๋มเนี่ย อุ๋มอยากให้อากาศเขาถ่ายเทได้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รากเขาจะจับตัว แล้วเขามีฐานสารอาหารที่ครบที่ดี แล้วก็มีปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยตัวอื่นเลย เพราะว่า haworthia ชอบปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ จะเห็นว่าจะมี peat moss ที่มันเป็นก้อนๆอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ย พอดีตอนที่ได้มาเนี่ย อุ๋มก็ไม่ได้บี้เนาะ อุ๋มก็ใส่กล่องไว้ พอเอาออกมาอีกทีนึง เราเราต้องมาดูอีกทีนึงค่ะ ก็พยายามที่จะให้เขาผสมเข้ากันให้มากที่สุดนะคะ ลองผสมดูนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูค่ะ อุ๋มว่ามันโป่งดีนะคะ ใช้ได้อยู่ ถ้าใครมีหินลาวาหรืออะไรก็เอาไปได้เลยเนี่ย มาดูค่ะ อันนี้คือสภาพที่เดี๋ยวอุ๋มจะให้ดูค่ะ เวลาเรากำให้มันแน่นๆเนี่ย มันจะไม่ติดกันแบบนี้นี่ค่ะ นี่คือดินที่โป่งดินที่พร้อมใช้สำหรับไม้อวบน้ำ แต่ถ้าเป็นพวกไม้หนามค่ะ เขาต้องการความชื้นที่มากกว่าเนาะ เราก็ให้มันโป่งน้อยกว่านี้หน่อย ขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ว่าเราชอบรดน้ำมาก รดน้ำบ่อยไหมอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเคล็ดลับในสูตรที่อุ๋มมาแบ่งปันกันนะคะ อย่าลืมใส่ตะกร้าต้นจีให้น้องด้วยนะคะ ตัวนี้อุ๋มไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ อุ๋มจะใส่ก็ต่อเมื่ออุ๋มผสมดินปลูกแล้ว อันนี้คือสูตรพื้นฐานนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ